พ่อค้าจ๊ะฉันอยากได้ผักตะกร้านี้ทั้งหมดเลยอะจ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
อ๋อ ทั้งหมดห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าผมคงขายให้คุณไม่ได้แล้วนะครับตะกร้านี้มีคนจองไว้แล้วครับเสียใจด้วยนะครับ
เออเหรอคะเออถ้าอย่างงั้นฉันให้ร้อยหนึ่งค่ะ
อ๋อไม่ได้จริงๆอะครับผมต้องให้สิทธิ์กับคนที่จองไว้ก่อนนะครับ
พ่อค้าคะ ฉันมาเอาผักที่จองไว้ทั้งหมดห้าสิบบาทใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผักอยู่ในตะกร้านี้เลยครับ
เออเดี๋ยวก่อนพ่อค้าฉันก็ต้องการผักตะกร้านี้เหมือนกันน่ะฉันให้เลยแปดร้อย
นี่คุณผักตะกร้าเนี้ยฉันจองไว้แล้วนะ
จองเจิงอะไรไม่เห็นมีป้ายแปะไว้เลยฉันก็ต้องการผักตะกร้านี้เหมือนกันน่ะ ถ้าอย่างนั้นให้พ่อค้าเขาเป็นคนตัดสินกันแล้วกันว่าพ่อค้าเนี่ยจะเลือกแปดร้อยหรือว่าเลือกห้าสิบบาท
เออเออ <chuckles>
ฉันให้หนึ่งพัน
ฮะ หน่อยนางนี่คงรู้เหมือนกันสิว่ามีโทรศัพท์ ไอโฟน อยู่ในนี้ เออถ้าอย่างนั้นฉันให้สองพันเลยพ่อค้า
ฉันให้สองพัน
นี่จะสู้ฉันเหรอ ฉันให้ห้าพันเลยพ่อค้า
เออใจเย็นกันก่อนนะครับมันก็เป็นแค่ผักเองอะครับ <chuckles>
ก็ฉันจะเอาอ่ะห้าพันไม่พอเหรอพ่อค้าถ้าอย่างนั้นฉันให้แปดพันเลยพ่อค้า
งั้นฉันให้เก้าพัน
ถ้าอย่างนั้นฉันให้หมื่นหนึ่งเลย จะสู้อีกไหม
เออเออเออฉันยอมก็ได้
ยังไงหมื่นหนึ่งก็คุ้มว่ะได้ ไอโฟน มาตั้งสองเครื่องเนี่ย
อ่ายังไงก็ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ <chuckles>
ค่ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าไอ้คนแบบนั้นมันไม่ฉลาดหรอกเธอได้เก่งมากเลยนะกี้ไอ้ <chuckles> อ่ะนี่ สองสามส่วนแบ่งเธอสามพัน
ขอบคุณมากนะจ๊ะพี่ ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยเนี่ย เรียกใช้ฉันได้อีกนะจ๊ะ
<chuckles>
เฮ้ยได้ทั้งสองเครื่องแน่ เอ้า อย่าบอกนะว่าพังอ่ะ หรือว่าแบตหมดวะ อย่าพังนะลูกอย่าพังนะ แล้วโทรศัพท์ฉันมันหายไปไหนวะ จะโทรบอกผัวซะหน่อยว่าได้โทรศัพท์มาสองเครื่องฟรีๆเลย เฮ้ย หายไปไหนวะ เอ้า มันหายไปได้ยังไงอะตอนแรกมันก็ยังอยู่ที่ตัวฉันเลยนี่หว่า เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย นี่มันรูปฉันนี่ แล้วมันไปอยู่ที่มือถือเครื่องนี้ได้ยังไงอะ เฮ้ย มือถือของฉันจริงๆด้วยอะ ใช่จริงๆด้วยอะ นี่มันมือถือของฉันอะอย่าบอกนะว่าฉันโดนหลอกให้ซื้อโทรศัพท์มือถือของตัวเองอะ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงวะ แล้วไอ้พ่อค้านั่นน่ะมันเอาไปตอนไหนทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องอะ อย่าบอกนะว่า อยู่ไหนเนี่ย นี่ แกเดินบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะของฉันหล่นหมดแล้วเนี่ย
เออขอขอขอโทษครับ <chuckles> ผมขอโทษด้วยนะครับคือผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ
โอ้ยแว่นฉันแตกไหมเนี่ย
ต้องขอโทษจริงๆนะครับ
โอ้ย มันเจ็บไหมเนี่ย มีตาเนี่ยก็หัดดูบ้างนะ
ขอโทษจริงครับ ขอโทษครับ <chuckles>
ว่าอะไรก็ไม่รู้ เจ็บหมดเลย ถึงว่าล่ะหน้าไอ้พ่อค้าขายผักเนี่ยมันคุ้นๆที่แท้มันก็เป็นไอ้โจรที่แกล้งมาเดินชนฉันนี่เอง ไอ้ชั่ว โอ๊ย เครื่องนี้ก็พังเหรอเนี่ย นี่ฉันเสียเงินหมื่นนึงเป็นค่าโง่เหรอ แบบนี้ฉันยอมไม่ได้ฉันยอมไม่ได้หรอกฉันต้องไปเอาคืนไอ้พ่อค้าหัวหมอนั่น
ไปเลยครับ
อืม เออพ่อค้าคะฉันขอซื้อผักนี้ทั้งตะกร้าขายเท่าไหร่จ๊ะ
อ๋อผักตะกร้าเนี่ยห้าสิบบาทครับแต่ว่าเสียใจด้วยนะครับพอดีมีคนจองไว้แล้วอะครับโทษทีครับ
อุ๊ยงั้นฉันให้สองร้อยเลยขายให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้จริงๆนะครับพอดีว่าผมต้องขายให้กับคนที่เขาจองก่อนนะครับ <chuckles> ขอโทษด้วยนะครับ
ผักตะกร้าเนี้ยฉันจองไว้เองอะค่ะ ห้าสิบบาทเหมือนเดิมใช่ไหมจ๊ะ
อ๋อใช่ครับห้าสิบบาทครับอ่ะนี่ครับ
อุ๊ยอย่าเพิ่งขายสิจ๊ะพ่อค้าอุ๊ยเดี๋ยวฉันเนี่ยให้เลยแปดร้อยคุณก็เลือกเอานะกันว่าจะเอาของใคร
เนี่ยคนจะแข่งราคากันแบบนี้เลยเหรอ งั้นฉันให้พันห้า ฉันต้องการใช้ผัก
หืมฉันก็จำเป็นเหมือนกันเอาไปเลยค่ะสามพัน
เออ <chuckles>
ฉันให้ห้าพัน
เจ็ดพัน
เก้าพัน
เออคือคุณลูกค้าใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งเถียงกันนะครับ <chuckles>
งั้นฉันให้เลยหมื่นหนึ่ง
เฮ้ยคุณมันก็แค่ผักเองนะจะมาแย่งอะไรกันเนี่ยอ่ะคุณเอาไปเถอะฉันไม่ซื้อผักอย่างอื่นก็ได้
เออเออ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เงินฉันหายหายไปได้ยังไง
อ้าวคุณงั้นฉันซื้อแทนนะ
ไม่ได้นะคะคุณพ่อค้าคะรับโอนไหมคะ
อ๋อรับครับรับแต่ว่าเป็นสแกนนะครับ <chuckles>
แหม ไอ้โจรชั่วเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับฉันแกเจอดีแน่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณตำรวจฉันขอแจ้งความอะค่ะมีไอ้พ่อค้าหัวหมออะค่ะมันมาขายผักอยู่ที่หน้าหมู่บ้าน บี เอส ซี มันหลอกขโมยเงินขโมยโทรศัพท์แล้วก็มาขายอัพราคาต่อค่ะคุณตำรวจ ค่ะค่ะค่ะ เสร็จฉันแน่ โอ้ย เป็นคนแก่เนี่ยก็แบบเนี้ยเนาะ เดินนิดๆหน่อยๆก็ปวดหลังปวดขา ไม่เห็นมีลูกหลานเนี่ยไปรับไปส่งสักคน เฮ้ย เป็นคนรวยเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆ
ไอ้แก่ น่าสมเพชคอยดูนะท่านจะปล้นให้หมดตัวเลยเอาให้ไม่มีเงินเนี่ยไปฝากลูกหลานเหลนโหลนเลย
โอ๊ย เฮ้ย หยุด จับได้คาหนังคาเขาเลยนะ
ปล่อยนะเว้ยนางแก่เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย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 ตำรวจมาได้ไงวะ
คุณโดนจับข้อหาลักขโมยและหลอกลวงผู้บริโภคครับ
เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย เอาเฮ้ยนี่มันลูกค้าคนนั้นนี่เฮ้ย
พอจะเข้าใจหรือยังฮะ ไอ้พ่อค้าหน้าโง่ ใช่ ฉันคือลูกค้าที่โดนแกหลอก ทีเนี้ยแกโดนหลอกบ้างเนี่ย รู้สึกยังไงล่ะ ฮะ <laughs>
ไม่จริงหรอกครับคุณตำรวจคือผมเนี่ยก็แค่วิ่งมาแล้วบังเอิญไปชนผู้หญิงคนนี้แล้วจากนั้นน่ะมือผมมันก็ไปเกี่ยวสร้อยเองอ่ะผมไม่ได้ขโมยนะครับ
แต่ผมก็แอบอยู่ตรงนี้มาสักพักแล้วนะครับ แล้วผมก็เห็นคุณอ่ะจงใจคว้าสร้อยทองของผู้หญิงคนนี้ เอางี้ดีกว่า ไปคุยกันที่โรงพักเถอะครับ
เดี๋ยวก่อน ถ้าแกคิดว่าหลักฐานเนี่ยมันยังไม่แน่นพอ แกดูนี่
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็นมั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยเฮ้ย
ก็ฉันไม่ได้โง่เหมือนแกไง คุณตำรวจคะ จับมันไปเลยค่ะ เอามันเข้าคุกหัวโตไปเลย
ครับคุณผู้หญิง หลักฐานแน่นขนาดนี้ ยังไงก็ดิ้นไม่หลุดหรอกครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ปล่อยฉันนะเว้ยตำรวจบ้าเอางี้แกอยากได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่แกบอกฉันเดี๋ยวฉันแบ่งให้เลยโอเคไหมแต่ตอนนี้ปล่อยฉันไปก่อน
ผมมีคุณธรรมมากพอ คุณเองก็มีบ้างก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องมาโดนผมจับแบบนี้
โถ่ยแกอย่ามาสั่งสอนฉันปล่อยฉันเดี๋ยววะ
นี่แหละ คิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองเจ๋ง สุดท้ายเนี่ยก็ทำมาหากินแบบไม่สุจริต แกก็ต้องไปนอนคุกแบบนี้แหละ
โอ้ย เจ๊นี่